สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย S เกียร์แมนนวลนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ สี่ เส้น สามารถเลือกลายแม็กได้นะคะ แถมหลังคาสูง สองเมตรสิบ นะคะ จดลงเล่มลงทะเบียนให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ และกระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมนะคะ ส่วนของแม็กและยางนะคะ ลูกค้า ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ ภายในจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เบาะจะออกเป็นสีเทานะคะ ลูกค้า กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกรถเดิมๆนะคะ ไม่มีเปลี่ยนใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ด้านหลังจะมีกันชนด้านหลังให้นะคะ ลูกค้า หลังคา สองเมตรสิบ ใหม่ๆ จดลงเล่มให้พร้อมนะคะ มาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์มาเอารถไปได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากหารถวิ่งงานขนส่งทั่วไปเลย ยังไงติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก นะคะ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ